คนกุมเป็นธาตุลมก็อาจจะคล้ายๆกับธาตุลมในราศีอื่นๆคำแนะนำก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ครับถูกต้อง คล้ายๆกัน
อ่าอาจจะเพิ่มเติมเรื่องอะไรไหมคะส่วนคนกุมนี่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแปรปรวนนิดนึงตามดาวประจำราศีก็คือดาวพระราหูเขาจะมีความแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนิดนึงควรจะทานอะไรดีคะ
ครับ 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 อันนี้ใช่ไหมครับอันดับแรกต้องลดเลยลดคาเฟอีนลงนะครับแล้วก็
<laughs> ลดแอลกอฮอล์
ถ้าถ้า แอลกอฮอล์ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มการดื่มนมร้อนๆ
อ่า
ให้จิตใจนิ่งขึ้นอุ่นๆนะครับให้จิตใจนิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะต้องพึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิ
อืม
อ่า
ค่ะ
พวกนี้จะช่วยได้
อืมอาจจะยากสำหรับคนกลุ่มแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
ก็ลองปรับดูหา balance เพราะที่พูดไปเป็นอาหารแล้วก็กิจกรรมส่งเสริม
อืม
balance เพราะคนกุมจะเป็นคนอย่างที่บอกว่าพระราหูประจำราศีเนาะก็จะมีความเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงมีความแปรปรวนในอารมณ์และแปรปรวนด้านสุขภาพก็เยอะด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะใช้สิ่งนี้ในการดูแลร่างกายด้วยอาหารดีที่สุด
อ่าถูกต้อง
ดีกว่าไปทานยา
ถูกต้องครับ
ปิดท้ายที่ราศีมีนค่ะราศีมีนก็คือธาตุน้ำค่ะ
อ่าธาตุน้ำอย่างที่บอกไว้ธาตุน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่นิ่งอะเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีแบบว่าไหลไปเรื่อยมีอ่อนไหวได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องดูแลสุขภาพตัวเองพิเศษนิดนึง
อืม ค่ะ อืม
ก็คืออาจจะกินอาหารที่เป็นพวกที่เป็นผักใบเขียวเยอะๆแล้วก็อาหารที่มันเป็นทางคล้ายกับว่าพืชผักเยอะๆมังสวิรัติเยอะๆ
อ่า
อย่าเน้นเนื้อสัตว์
อ
นะครับแล้วก็อย่าเน้นของทอดเหมือนกัน
ืม อือฮึ
นะครับประมาณนี้
ค่ะคนมีนก็หันมาทานมังสวิรัติดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าจะเลือกทานโปรตีนก็มาจากไข่
ใช่ครับ
หรือโปรตีนเกษตรเดี๋ยวนี้ก็เยอะ
เยอะมากครับผม
นะคะ